ดอทโอเค <laughs> โดนเออดอทจิ้มอืมจิ้มจิ้มจิ้ม เออจิ้มเอาว่าไงดอท <laughs> เออจิ้มจิ้มเออว่าไงอืมดอทเออจิ้มจิ้มอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออมาเลยโรเจอร์ดอทโอเคจิ้มอืมหนึ่งทีหนึ่งทีโดนจิ้มโอ้โหลืมไปว่ามันจะฟาดเพลงห้ามดาบสามตอกดาบผ่าปลายสอนหมื่นแปดโอ้โหบอกเลยโคตรแรงดอทฮะ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องป่องปายทุกคนนะจ๊ะนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung นะครับ สวัสดีชาว One Piece Bounty Rush ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับนะ วันนี้นะครับก็มีน้องใน stream นะครับ บอกมาว่าไอ้พี่ รีวิวริวมะหน่อย พี่เล่นใน stream วันนั้นตึงจัดนี่โคตรแรงอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยเอออะ เดี๋ยวมารีวิวให้ละกันนะ เออ นั่นแหละครับ เหรียญที่ผมใส่ที่จริงผมใส่เป็นเหรียญตัวนี้ อยู่ไหนละ อืมผมเอาไปยัดให้เบนแบ็กแมนแล้วอะเมื่อกี้อะเออ มันเป็นเหรียญตาอะไรลัคกี้รูนี่แหละเนี่ยตัวเนี้ย เออเนี่ยน่าจะตัวนี้นะครับนะ ก็คือ พลังโจมตีพลังป้องกัน อันนี้เป็นพลังโจมตีกับพลังชีวิตนะครับ นี่ผมใส่ตัวนี้ โอเค นี่ ผมใส่ประมาณนี้นะครับ ก็พลังชีวิตนะครับ พันหก พลังโจมตีนะครับ สองพัน เอ้ย สองร้อยสามสิบเอ็ด เออ พลังป้องกัน เจ็ดร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็ critical สองจุดสองหก นะครับนะ อืม เป็นเหรียญแชงค์นะครับ เหรียญตาพ่อของอุตะนะครับ ก็คือเอ่อย่น skill หนึ่งนะครับ เมื่อซัดศัตรูปิวนะ แต่ว่าไอ้นี้มัน ไอ้ตัวนี้น่าจะไม่มีนะ ไม่มีซัดปิวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เอ่อย่น skill หนึ่งนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เค โอ นะครับ แล้วก็ เอ่อเด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เค โอ นะครับ อืม นั่นแหละ เป็นของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับนะ เออ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวริวมะซามูไรในตำนานนะครับ บูสตันนะ เออ เป็นหมัดสีเขียวนะครับ สำหรับ เทพเจ้าริวมะของเรานะ มา มาดูกันที่ skill สำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับฮัมเพลงสามเก้าดาวดิ้นท่าฟันวิญญาณปลายคันศรนะครับก็คือพุ่งชนนะครับสร้างความเสียหายกับศัตรูระยะกลางนะครับแล้วก็หลังจาก skill ทำงานก็จะไม่เสียการทรงตัวนะท่านี้ทุกคนก็น่าจะเห็นในอนิเมะแล้วแหละนะครับเออที่บุ๊กบุ๊กก็ใช้อยู่เหมือนกันนะเออผมก็จะขอเรียกท่านี้ว่า เออเพลงฮัมดาบสามตอกดาบผ่าปลายศรละกันนะครับ มากันที่ skill ที่สองนะครับโพคาลูมิส ใช่ไหมโพคาลูมิสเออสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูระยะไกลนะครับก็คือจิ้มดาบรัวๆนั่นเองนะเออประมาณนี้ มามาดูกันที่ trait สำหรับ trait นะครับก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับแล้วก็ ส่วน trait เวลแปดสิบนะก็คือย่น ย่นดอทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติที่ตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ เด้งเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ เค โอ ศัตรูด้วย skill หนึ่งนะครับส่วน boost คุณสมบัติก็คือสร้างความเสียหายด้วยคินะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะไปเดี๋ยวเราไปดู sup กัน นี่นะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ sup ผมจับมากับเทพเจ้านิกะนะครับเทพเจ้าริวมะกับเทพเจ้านิกะนะครับคู่มานะก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสอง นะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ sup นะครับนะได้ tag เดียวเพราะว่า เอ่อเขาเรียกอะไรอะ sup เขียวผมไม่ได้ทำอะเนี่ยเห็นไหมผมไม่รู้ว่าจะใส่อันไหนอะเออผมไม่ได้ทำไว้นะครับก็ได้มาประมาณนี้ละกันนะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ sup สำหรับการรีวิวตัวละครไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับเทพเจ้าริวมะซามูไรในตำนานของเรานะครับนะอันดับฤดูกาลก่อนผมอันดับที่สิบแปดนะครับก็คือตัวนี้ได้เหรียญสีมาแล้วนะซึ่งที่ผมเอาไปเล่นมาก็ติดอันดับมาแล้วนี่อันดับสามสิบหกนะครับณปัจจุบันไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับไป let's go ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมมีเว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชรมาแนะนำ เว็บ tepgacha เว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชรในราคา ห้า บาทกับ เจ็ด บาทลุ้นรับ ไอ ดี ห้าพัน เพชรทันตู้ สิบ ของระบบ Android เท่านั้นแถมยังมีโอกาสได้ตัวละคร อี เอ็กซ์ ติด ไอ ดี ไปด้วยคุ้มและถูกขนาดนี้ต้องเว็บ tepgacha สำหรับคนที่สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหรือสำหรับใครที่ไม่อยากเสี่ยงดวงเขาก็มี ไอ ดี ดองเพชรขายทักไปสอบถามได้ที่เฟซเปทวัชชัยได้เลยนะครับผมไปไปดูคลิปกันต่อ โอเคครับ มากันแล้วสำหรับเกมแรกเสียงเกมจะหายหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลดเสียงเกมเพิ่มใหม่ก่อน เออสองขีดน่าจะพอหรือเปล่าสองขีดใช่ไหมหนึ่งสอง เอออ่ะสองขีดก็พอนะครับ กลัวเสียงเกมมันดังเกินไปนะ ถ้าเพิ่มเป็นสามขีดนะครับ ไป เดี๋ยวเอ่อตอนนี้ทีมเขามีเป็นคิดรอสองตัวนะครับโรเจอร์วิ่งอีกหนึ่งตัวแล้วก็โคบี้นะครับนะ โอ้โห สายวิ่งล้วนเลย สายวิ่งล้วนเลยฮะ ทั้งทีมนะครับทีมเขาแต่ทีมเรามีหนวดขาวโรเจอร์นะครับ ก็ พอมีโอกาสชนะอยู่นะอืมขอแค่กันธงให้ได้แค่นั้นพอนะครับ มา ขอดึงธงไปเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยครับ ดอทโอเครอดครับจิ้ม อืม ไม่ทันครับมา อุ้ยโอ้โหโดนโคบี้โอ้โหอะไรวะเพียงห้ามดาบสามตอกอือหือโดนล้ม skill โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินโอเคมาจิ้มอือหือแล้วมันก็ดอทได้เหมือนเรามันก็ดอทได้เหมือนเราเอ้ยใจเย็นดิดอทโอเค <laughs> โดนเออดอทจิ้มอืมจิ้มจิ้มจิ้ม เออจิ้มเอาว่าไงดอท <laughs> เออจิ้มจิ้มเออว่าไงอืมดอทเออจิ้มจิ้มอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว skill ผมก็นานมาแล้วเกิน มาจิ้มจิ้มจิ้ม โอเค ดอทโอ้โหเรียบร้อยโอเคครับมาแล้วเมื่อกี้พลาดไปฮะโอ้โหลงไปดอทปุ๊บแล้วคิดรอมันยิงมาพอดีแดมพังฮะแตกไป มาใครครับ เอสอืมเอสลงไปแล้วฮะ เออมาเลยโรเจอร์ดอทโอเคจิ้มอืมหนึ่งทีหนึ่งทีโดนจึ๊บโอ้โหลืมไปว่ามันจะฟาดเพลงห้ามดาบสามตอกดาบผ่าไม้สอนหมื่นแปดโอ้โหบอกเลยโคตรแรงดอทฮะ จิ้มดิโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้ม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 อืมดอท อุ้ยเออสวยเพื่อนโอเค ตกลงไปแล้ว มันตกลงไปแล้วเราก็จะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่า อือหือตอนนี้มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะผมรู้สึกแปลกๆนะครับไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้เลยนะครับนะดอท จิ้มอืมโอ้โหมัน skill หนึ่งทันอุ้ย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 โดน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  เออเอออุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโคบี้มันมีอมตะอือหือเรามีโอกาสแตกสูงเออ มาครับสามสิบวิสุดท้ายขอจับนิกะมาก่อนโอ้โหแล้วกระตุกเครื่องกระตุกครับต้องเปิดแอร์สวิงแล้วจังหวะนี้ไม่ไหวนะเครื่องร่อนเครื่องร่อนแล้วมา เพื่อนคามิ นาลีเออสวยสวยครับโรเจอร์ไปนู่นเลย นายไปนู่นเลยโอ้โหยังไม่ได้ kill ใครเลยฮะอืมแต่ก็โชว์ damage หมื่นแปดให้ได้เห็นอยู่เห็นว่ากระไดนะอืมก็อย่าบังอาจเขานะก็ต้องรอดูเกมต่อไปอ่ะเกมนี้ยังพูดไม่ได้โอเคจบไปครับสำหรับห้าธงนะเกมแรกนะครับนะเออเพื่อนแบกจัดๆเลยครับไปเดี๋ยวเรามาดูสกอร์ นี่นะครับสำหรับสกอร์นะดึงธงไปสองนะครับแค่นี้จริงๆ <laughs> คะแนน สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับนะโอ้โหและทีมเขามี เอส เอส ด้วยนะเออไปเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกัน let's go โอเคครับมาแล้วสำหรับเกมที่สองของเราทีมเราโล่วิ่งหมัดครบนะครับทีมเขาก็ครบเหมือนกันนะดูจากรูปเกมตอนนี้น่าน่าจะทีมเขาอะ <laughs> น่าจะทีมเขาที่มีโอกาสชนะนะครับเพราะว่าตัวเมตาครบเลยนะทั้งเอ่อทั้งโรเจอร์นะครับทั้งหนวดขาวนะเออมันน่าเกรงขามอยู่เหมือนกันมาเลยหนวดขาวว่าไงอีหนูดอทฮะสวยจิ้มอืมสักทีโอ้โหอืมจิ้มไม่โดนอุตส่าห์ดอทติดจิ้มดอทอือหือพลาดครับอันนี้ผมพลาดอันนี้ผมพลาดเองอันนี้ผมพลาดเองไม่ไหวปัดดอทเออสวยเพลงห้ามดาบสามตอกดาบผ่าปลายสอนอือหือโอเคครับมาแล้วโอ้โหเราขอเล่นด้านล่างแล้วกันนะอือหือไม่ไหวแต่ด้านล่างก็ทั้งโซโลทั้งอะไรโอ้โหจะไหวปะเนี่ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนใจเย็นไหวไหมเนี่ยไหวป่ะจิ้มอืมอืมอืมเพลงห้ามดาบสามตอกโอ้โหไม่ถึงว่ะอืมเสียดายครับไม่ถึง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 ดอทจิ้มอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหหนวดขาวอีกหนวดขาวอีกดอทอ้าวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อือหือมันไปนู่นแล้วไม่เป็นไรโอ้โหหนวดขาวมาเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจิ้มโอ้ยจิ้มมั่ว <laughs> โอ้ยจิ้มมั่วจัดอืมจิ้มมั่วจริงๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาโอ้โหแม่ใหญ่มาครับจังหวะนี้มันจะเมเซอร์ใส่เราหรือเปล่านิกะครับสวยดึงธงได้ครับดอทโอเคเพียงห้ามดาบสามตอกดาบอือ ติดโล่เหรอมันดอทได้นะครับน่าจะดอทได้นะอือหือเสียดายครับมาเรามาหาโรเจอร์ดีกว่านะครับจิ้มอืมมั่ว <laughs> มาครับขออนุญาตจับนิกานะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะเออเดี๋ยวเราจะเป็นตัวถ่วงของทีมนะครับก็ห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นห้ามเด็ดขาดนะสำหรับแรงสูงนะครับแรงแบบแรง S S บวกอะไรแบบนี้ห้ามเลยนะเออมันไม่ไหวนะครับมันไม่ใช่ตัวเมตาแถมเป็นตัวสองดาวสามดาวอีกนะครับเอออย่าทำนะเอออย่าหาทำพูดกันง่ายๆอย่าหาทำคามินาริ อืมมาโรเจอร์ดอทสวยอุ้ยโอ้โหไม่น่าวิ่งเลยมาบาจารังครับแตก อืมไม่แตกโอเคสี่ธงไปครับตอนนี้ขอบคุณเพื่อนมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะโอ้โหนี่กะแบกฮะไปมาดูสกอร์กัน นี่นะครับสำหรับสกอร์นะครับคะแนน สองพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับดึงธงไปสองเองเหมือนเดิมเลยนะครับไปมาดูเกมสุดท้ายกัน โอเคครับมาแล้วสำหรับเกมสุดท้ายนะครับแพ้ชนะก็ว่ากันไปนะ <laughs> แพ้ชนะก็ขอโทษด้วยนะครับนะขอโทษเพื่อนร่วมทีมทั้งสามเกมเลยนะครับสี่เกมเพราะว่าเอ่อเกมที่สองอืมเกมที่สองก่อนหน้านี้อ่ะมันแพ้ไปนะครับแพ้ไปห้าธงผมก็เลยไม่เอาลงนะอืมนั่นแหละมา ก็จะขอเอ้ยแชงอือไอหมอนี่ว่าละ แล้วผมออกมาแล้วผมดอทด้วยไงประเด็นอ่ะเออสวยครับโรเจอร์มา เราต้องจัดการเราต้องเล่นกับโรเจอร์ครับทีมเขาไม่มีสีฟ้าจิ้ม เอาเฮ้ยเพลงห้ามดาบสามตอกโอ้โหดอทได้ โอ้เกินนี่นี่เราอือหือหือ ว่าไงเฮ้ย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 นึกว่าจะมาดอท ผมโดนปะเนี่ยเอาไม่โดนหรอสวยดิ สวยดิอย่างนี้ขอดึงธงช่วยเพื่อนหน่อยล้อกันนะ เออเราต้องจัดการสายวิ่งอย่างโรเจอร์นะครับเราจะได้ตีมันเข้าหน่อยนะ มีแต่สีแดงเราจิ้มไม่เข้าจริงๆมา โรเจอร์มานี่ ไอหมอนี่เอ็งจะไปไหน <laughs> เออนักดาบอันดับหนึ่งอุ้ย อืม ไอหมอนี่มานี่ดอทเออเหอโดน ผมโดนอืมว่าแล้ว ไม่ทันว่ะ โอเคครับขอญาตจับนิกามาก่อนโอ้โหธงสุดท้ายเสียแล้ว ธงสุดท้ายเสียแล้วขอญาตจับนิกามาก่อนครับโอ้โหเมื่อกี้กำลังจะเกิดเลยฮะริวมาผมกำลังจะออกมาเลยโอ้โหแต่ว่าเสียก่อนนะครับอืมโดนโดน โดนหน่อยโดนหน่อยแล้วกันนะ ดอท อะไรอะไรมาดิ มาดิ ขอแค่มา รอ skill งั้นเหรอเอื้อ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุบสวยโอเคเคาน์เตอร์ ตีโอ้โหเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่กามันเล่นยากเพราะว่ามันเคาน์เตอร์ยากแล้วนะครับช่วงนี้คามินาลีอืมขอยื้อธงก่อนขอยื้อธงก่อนโอ้โหริวมาผมจะได้เล่นปะเนี่ยสวยบาจาลังเรียบร้อยครับสองหมื่นเจ็ดนะดอกนี้โอ้โห ผมต้องรีบไปแตกแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวครับผมต้องรีบไปแตกเหยียบอื มดอทอย่างนี้สวยโอ้โห โดนบาจารังสวนว่ะบาจารังสวนว่ะขามิ นาลีอืมสวยฮะ เคาน์เตอร์ เออสวย โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหสีเขียวโคตรเยอะครับช่วงนี้ meta นี้ meta นี้มันสีเขียวเยอะจริงๆสวยโอ้โหแล้วมันเคาน์เตอร์สวนโอ้ยไม่ทันแล้วครับยี่สิบวิแล้วน่าจะไม่ทันนะฮะ ได้เท่านี้ครับเหยียบอืมสวยดึง ดึงโอ้โหแตกมาเทพเจ้าริวมะเอ้ยมาโอ้โหไม่ทันนะโอ้ไม่ได้จิ้มเลย โอ้เสียใจว่ะ โอ้โหจบกันไปครับตอนนี้นะ เอ็ม วี พี ได้แก่นิกะนะครับมามาดูสกอร์กัน นี่นะครับสำหรับสกอร์นะดึงธงไปสอง เค โอ ไปสองแล้วก็เติมเกียรติไปสองนะครับก็คือเอ่อเป็นผลงานของนิกะทั้งหมดเลยนะครับนะเออไปเดี๋ยวเราออกไปปิดคลิปกันนะจ๊ะโอ้โหเรียบร้อย ขึ้น เอส เอส ครับเทพเจ้าริวมะพาขึ้น เอส เอส เอออย่าหาทำนะครับไป ออกไปปิดคลิป โอเคครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปเทพเจ้าริวมะนะซามูไรในตำนานนะครับก็มีประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Yutt Jung ด้วยไว้พบกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ บายอืมฝากกดไลค์ด้วยบ๊ายบาย